Hello, my lovely student. Welcome to English Time. สวัสดีค่ะนักเรียนที่น่ารักทุกคน ยินดีต้อนรับนักเรียนทุกคนเข้าสู่ชั่วโมงวิชาภาษาอังกฤษอีกแล้วนะคะ กับ Teacher พิชาค่ะ วันนี้ Teacher จะพานักเรียนไปเรียนเกี่ยวกับเรื่องอะไรเอ่ย เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะ วันนี้นะคะ Teacher จะพานักเรียนไปเรียนเรื่องของ my body ก็คือร่างกายของฉันค่ะ พร้อมหรือยัง ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลย
This is my body. สวัสดีค่ะนักเรียนที่น่ารักทุกคน ในคาบนี้เราจะมาเรียนเรื่องคำศัพท์ที่ใช้เรียกอวัยวะของเรากันนะคะ นักเรียนคงจะรู้กันแล้วนะคะ ว่าอวัยวะของคนเรานั้นมีทั้งหมด 32 ประการ แต่สำหรับวันนี้คุณครูจะพานักเรียนไปรู้จักกับคำศัพท์อวัยวะที่สำคัญของเรากันค่ะ A body, a head, a hand, an arm, a leg, a foot, feet, an ear, a nose, an eye, a mouth. หลังจากที่นักเรียนได้เรียนรู้คำศัพท์กันไปแล้วนั้น ต่อไปเรามาดูกันค่ะ ว่าคำศัพท์แต่ละคำใช้เรียกอวัยวะส่วนไหนของเราบ้าง
This is my body. This is my head. This is my hand. This is my arm. This is my leg. This is my foot. These are my feet. These are my ears. This is my nose. These are my eyes. This is my mouth.
เมื่อนักเรียนได้รู้คำศัพท์ที่ใช้เรียกชื่ออวัยวะของเราแล้ว คราวนี้เรามาฝึกออกเสียงคำศัพท์เหล่านั้นกันค่ะ
A body. B O D Y. Body. This is my body. A head. H E A D. Head. This is my head.
A hand. H-A-N-D. A hand. This is my hand. An arm. A-R-M. Arm. This is my arm. A leg. L-E-G. A leg. This is my leg. A foot. F-O-O-T. Foot. This is my foot. A foot. F-O-O-T. Foot. This is my foot. Feet. F-E-E-T. Feet. These are my feet. An ear. E-A-R. An ear. This is my ear. A nose. N-O-S-E. Nose. This is my nose.
An eye.
E-Y-E.
Eye.
These are my eyes. A mouth. M-O-U-T-H. Mouth. This is my mouth.
เมื่อต้องการบอกชื่ออวัยวะของเรา เรามักจะพูดว่า This is my แล้วตามด้วยชื่ออวัยวะค่ะ แต่ต้องระวังนะคะ ว่าอวัยวะนั้นจะต้องเป็นเอกพจน์ค่ะ ส่วนอวัยวะที่เป็นพหูพจน์นั้น เราจะพูดว่า These are my แล้วตามด้วยชื่ออวัยวะค่ะ เราลองไปดูตัวอย่างกันนะคะ This is my head. เนื่องจากเรามีศีรษะแค่อันเดียวจึงใช้ this is ค่ะ These are my feet. เนื่องจากเรามีสองเท้า เพราะฉะนั้นเราต้องใช้ these are ค่ะ คราวนี้คุณครูจะให้นักเรียนลองฝึกพูดกันดูนะคะ Let's talk.
This is my body. This is my head. This is my hand. This is my arm. This is my leg. This is my foot. These are my feet. These are my ears. This is my nose. These are my eyes. This is my mouth.
พอจะจำคำศัพท์อวัยวะต่างๆได้กันบ้างแล้วใช่ไหมคะนักเรียน ถ้าอยากจำชื่ออวัยวะของเราให้ได้มากๆ ก็ต้องหมั่นทบทวนอยู่เสมอด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย
หลังจากที่เราได้เรียนรู้เรื่องคำศัพท์ของ my body ไปแล้วนะคะในใบงานนะคะ teacher ก็จะได้แจกใบความรู้นะคะเกี่ยวกับคำศัพท์ในร่างกายของฉันคำอ่านแล้วก็คำแปลนะคะแล้วให้นักเรียนนะคะฝึกอ่านออกเสียงนะคะหลังจากนั้นก็ฝึกเขียนคำศัพท์ตามที่ teacher ให้ใบงานไปนะคะโอเคทำให้เสร็จนะคะ แล้วเจอกันใหม่ค่ะ สัปดาห์หน้า บ๊ายบาย See you again next week.